สวัสดีทุกคนเปิดคลิปมาด้วยกันเก็บมะม่วงกินก่อนเลยค่ะกินตั้งแต่เช้าเลยฉันเนี้ยไม่ต้องแปลกใจไปที่มาซ่องคลิปในวันนี้เพราะเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงก็เลยลงวันนี้ที่เดียวซ่องคลิปเลยค่ะหลังจากที่ไลฟ์วันก่อนจงขึ้นบ้านนั้นก็มีคำแนะนำจากฉันนี่แหละว่าเออแม่ทำรั้วไหมแม่บอกว่าโอ้โหทำรั้วได้ไงดูแกดูพื้นที่แกยาวเหลือเกินแล้วก็มีหนูอายมาช่วยดูงานด้วยนะวันนี้บ้านเราก็คืออยู่สุดซอยเลยเมื่อก่อนถนนไม่ได้เข้ามาถึงขนาดนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินเปล่าของอีกคนหนึ่งส่วนบ้านหลังนั้นก็จะเป็นบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานแล้วเขามีตู้แดงด้วยขนาดซอยนี้มีตำรวจเขาออกประจำจนยังไม่กลัวเลยก็ตั้งแต่ทำถนนเสร็จก็คือสองรอบแล้วค่ะขโมยเข้าบ้านนั้นที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเราผู้ใหญ่ใจะดีให้เราอยู่ฟรีๆทางเราก็เลยคิดว่าจะเก็บเงินซื้อแต่ตอนนี้มีเงินในบัญชีห้าร้อยคิดแล้วก็สงสารตัวเองเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเรื่องกินต้องมาค่ะอันนี้เป็นเจลปลาแดกแซ่บหลายเด้อมะม่วงต้นนี้คือเปรี้ยวมากเปรี้ยวได้ใจเปรี้ยวจนตื่นเลยหลังจากกินมะม่วงเสร็จไม่มีอะไรทำเพราะว่ามันตื่นไงก็มายอกแมวอันนี้คือนูเซียวไปแคนแกไปโดนขี้หมิ่นหมอมาอีกแล้วแมวมันคงด่าฉันในใจและแกทำอะไรของแกปล่อยฉันไปเถิดก็ดูสิความน่ารักของมันนะฮันจะเอ วายมันจะเป็นตะแพงขนาดเลยนะดูหน้ามัน <laughs> อันนี้คือหน้ากำลังโกรธแน่เลยคือเลือกตามองดูสิก็ความหน้านี้ของมันทำให้ฉันหยุดเล่นแบบนี้ก็มันไม่ได้เลยแล้วหนูไอ้ของฉันปูแอบเข้าห้องด้วยทางนี้แกมันไม่ได้เด้อตรงนี้ก็เป็นที่นอนประจำอีกตรงนึงของเขาเพราะว่าตอนเช้าแม่จะราดน้ำให้มันเย็นพวกเขาก็จะมานอนตรงนี้แล้วก็จะมีโอ่งน้ำใหญ่ๆที่วางไว้และดูท่ากินน้ำของเจ้าเสี่ยวอ้ายนะคือคือแกกินข้ามหัวเขามากเลยส่วนเจ้าเสี่ยวฟูกับเจ้าเสี่ยวไปนั้นก็หลับค่ะทุกคนนี่ไงสภาพโอ้เจ้าเสี่ยวฟูไม่ได้หลับหนูอายกินเสร็จก็มานอนข้างๆตรงนี้หน้าร้อนแล้วฉันรู้สึกว่าแมวบ้านตัวเองนั้นกินข้าวน้อยลงแต่ก็กินได้เรื่อยๆงงไหมฉันก็กำลังจะออกไปข้างนอกบ้านก็มาเจอเจ้าซองตัวนี้เจ้าเสี่ยวเออแกแกบ่ฮ้อนบ่แกบ่ฮ้อนบ่แกไปนอนบนหลังคาหันแล้วก็คือนอนทำความสะอาดตัวเองแบบสบายเลยแล้วจังหวะเจ้าเสี่ยวไปหันน้ำมาหาฉันนั้นโอ้โหรู้สึกดีใจไปอย่างมากเลยโอ้ยมันจะเพลงกันหนาวหันหน้านี้ซะแล้วแล้วก็ลากันด้วยภาพบรรยากาศการกินหมูกระทะที่กินแบบรีบๆคือรีบไปไหนไม่รู้อากาศร้อนก็ยังกินหมูกระทะใครคิดวะเนี้ยรีบแค่ไหนไม่รู้แต่กระทะคือเต็มไปเลยนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย